ก็ เหมือนเมื่อวานพอดีสังเกตเห็นว่า เวลาทำทานที่เรา ตั้งใจเกินไปอะหลวงพ่อมันจิตมันส่งออก ไม่ได้อยู่ตรงจิตในจิตตรงนั้น พอจิตส่งออกแล้วมันเหมือนกับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าจิตเสื่อมไหมอะครับคือมันไหลออกไป ทีเนี้ยมันเหมือนกับ คล้ายๆกับ ทุกวันเนี้ยครับหลวงพ่อเวลาสิ่งทำงานเงี้ยครับ สิ่งก็ตั้งใจแบบเหมือนให้คนไข้ที่อยู่ตรงหน้าในทุกปัจจุบันปัจจุบันเงี้ยครับ หรือว่ากลับบ้านก็โอเคเต็มก็คือให้กับพ่อแม่
พ่อแม่
ครับทีนี้ก็ มันเหมือนกับไอ้ความตั้งใจของเราเนี่ยซึ่งมันเป็นความตั้งใจดีด้วยนะครับหลวงพ่อ แต่มันตั้งใจมากๆนะครับ จิตอะมันไหลไปกับสิ่งที่ถูกรู้โดยที่เราแบบ เหมือนกับคิดว่า มันน่าจะอยู่ตรง คล้ายๆกับ คือพอรู้ตัวอีกทีหนึ่งอะ มันไหล
หลุดไปแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็เมื่อวานก็เลยนึกถึงเรื่องที่หลวงพ่อเคยเล่าที่หลวงตาเหลากรดอะครับ ว่า ตั้งใจก็เป็นความตั้งใจที่ดีด้วยแต่ว่า พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งอะจิตมันเสื่อมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วซิงรู้เลยว่าแบบ เหมือน ยิ่งถ้ามีเจโตสูงๆอะครับ เวลามันหลุดทีหนึ่งอะมัน
ไปไกล
ไปไกลเลยใช่ครับ ก็เลยเห็นตรงนี้แล้วมันเป็นจุดที่แก้ยากสำหรับซิงเพราะว่า ไอ้สิ่งที่เหตุที่ทำให้เกิดเนี่ยมันเป็นความตั้งใจดีด้วยมันไม่ได้เป็นอกุศลอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อ
ก็คือสิ่งหลุดไปอันนึง
ครับ
มันต้องเป็นปัจจุบันด้วย
ครับ
พอเราตั้งใจแล้วมันไปนู่นไปวาดภาพ ทั้งที่มันยังไม่ถึงเวลายังไม่เกิด เราไปวาดภาพไปไกล มันเป็นอนาคต เข้าใจไหม สิ่งเผลอไปอ่ะ ตั้งใจ อย่างสมมติตั้งอย่างหลวงตาตั้งใจหลาวกรด ก็ถ้าตั้งใจหลาวกรดอยู่หลาวไม้แผ่นนี้อันนี้ ก็ไม้อันนี้
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ไป แต่ไม้อันนี้แล้วไปโอ้เดี๋ยวมันจะได้ไป4-5 อัน10 อัน20 อันออกมาเป็นกรดนี่ไปแล้ว
แต่ที่สังเกตเห็นนะฮะหลวงพ่อ ไอ้ตั้งใจตรงนั้นน่ะเป็นปัจจุบันนะครับอย่างเช่นซิงฉีดหน้าอย่างเงี้ยซิงก็อยู่กับที่กำลังฉีดอยู่เลย แต่มันตั้งใจมากๆอะฮะหลวงพ่อคือ
ก็นั่นมันต้องจะฉลับออกตอนนี้แหละคือให้เขา เป็นไปตามใจที่เราปรารถนาแต่อย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่
อืม อ๋อ
ก็เราตั้งใจฉีดตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่กำลังฉีดก็ตั้งใจฉีดก็ตั้งใจฉีดให้ดีที่สุด มันจบอยู่ตรงนี้ action แต่ผลนะมันเป็นไปตามกรรม
ครับ
แต่เราเอา ผลที่มันจะเกิดเนี่ย มารวมกับความตั้งใจไปด้วยซึ่งเป็นอนาคต เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ แล้วอีกอันหนึ่งครับหรืออย่างเมื่อวานเนี่ยครับ พอ ญาติธรรมเขาพูดอย่างเงี้ยเราก็ เหมือนกับ ให้กับเขาตรงหน้าคือตั้งใจฟังเขาอย่างเงี้ยแต่ไอ้ความตั้งใจฟังตรงนั้นนะครับเราเห็นเลยว่ามันไหลออกไป แบบ ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะคืออยู่กับตรงตั้งใจฟังเขาแล้วไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
แต่มันมีความหวังผลไง ตั้งใจแล้วก็ จ่อไปหาผลของเขา ไม่ใช่แค่ปัจจุบัน ส่วนใหญ่แล้วที่มันหลุดมันหลุดเพราะหวังผลทั้งนั้นแหละ พอหวังผลปั๊บเราไปลิมิตว่าผลมันจะเกิดอย่างนั้นอย่างนั้น แต่สังขารมันเกิดแล้วมันหลอกไปแล้ว เพราะตอนที่เราตั้งใจอยู่เฉพาะหน้าเนี่ย ผลจะเกิดขึ้นยังไงก็เป็นไปตามกรรมอย่างเดียวเลย แต่เราทำดีที่สุดแล้ว แต่ไม่สามารถลิมิตได้ว่ามันจะเกิดดีเกิดร้าย แต่ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราทำได้ อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไป ตรงเนี้ย หลุดจากปัจจุบันเพราะเผลอสตินิดเดียวเอง เผลอไปหวังผล เข้าใจนะ
อย่างถ้าตั้งใจฟังนี่หวังผลอะไรครับหลวงพ่อ
ก็ตั้งใจฟังนี่ไม่หวังผลมันไม่ไปไหนด้วยก็ฟังไปเป็นคำคำคำ
ครับ
อย่างแค่กินข้าวก็ได้ กินไปทีละคำทีละคำ ความรู้สึกก็ไปทีละคำแต่ถ้า กำลังกินทีละคำเฮ้ยอีก5 คำก็อิ่มแล้วเนี่ย สังขารเกิดแล้ว เพราะมันจะถึง5 คำหรือเปล่าไม่รู้ สิ่งหาตัวอย่างในชีวิตสิ่งเองก็แล้วกัน ถ้าอยู่แค่ปัจจุบัน ไม่หวังผลสำฤทธิ์ว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะไม่หลุด แต่ทุกอย่างที่มันหลุดเพราะเราหวังว่า เสร็จแล้วมันต้องเป็นนั่นเป็นนี่ อย่างฉีดหน้า เสร็จแล้วเดี๋ยวสวย เดี๋ยวมันไปแล้วสวย ยังไม่รู้สวยหรือเปล่า แต่เราทำให้ดีที่สุดตรงนี้ ทุกเคสตั้งใจอยู่แล้ว ตั้งใจมั่นและอยู่ตรงที่ตั้งใจ ไม่ไปอยู่ที่ผล พอเข้าใจนะ ลองดูเอา หน่อยเรามีอะไรไหม
ในพอดีก่อนมามันมีประเด็นให้เปรียบเทียบอยู่สองประเด็นค่ะตอนที่ ก่อนมาจะมีปัญหา ที่เพราะว่าเหมือนพอเราทำงานแล้ว อะไรที่เข้ามาส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นเรื่องดี <laughs> เป็นปัญหาทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูกน้องก็มาบอกปุ๊บ เราก็โอ้กำลังจะไม่อยู่ละ นี่ทำไมต้องมีเรื่องด้วยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความแบบ มีโมโหไปค่ะ แล้วพอเราก็แก้เท่าที่แก้ได้ แล้วก็มีอารมณ์ไปแล้วค่ะ แล้วพอมาปุ๊บ ก็มีอีกปัญหานึงมาถึงแล้วค่ะ ก็มีปัญหานึงปุ๊บเราก็ แต่มันจะคนละอย่างค่ะสังเกตเห็นเพราะว่าเหมือนเพราะว่าตัวเราไม่อยู่ตรงนั้น เราก็เลยทำเท่าที่ทำได้ ค่ะก็แก้ไปเท่าที่แก้ได้ แต่ว่าเห็นอยู่สองอย่างก็คือเอ๊ะแก้แบบที่เวลาเราไม่อยู่ตรงนั้น มันไม่มีอารมณ์อะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เห็นอะไรอะไร ทั้งหมด เราก็แค่ทำเท่าที่เราทำได้ แต่พอมองอีกทีก็ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราก็ทำได้แค่นี้เหมือนกัน ค่ะก็ทำได้เท่าที่เหมือนอยู่ที่นี่
แต่มีอารมณ์บูดไปด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะอะไรรู้ไหม อารมณ์บูดเพราะอะไรรู้ไหม
<laughs> เรา ไม่ยอมรับนะคะ
ไม่ยอมรับก็ได้แต่ เราหวังผลสัมฤทธิ์มัน แล้วมันไม่เป็นไปตาม ที่เราหวังผลเพราะเราอยู่ใกล้ตรงนั้นนะ
ค่ะ
เอ๊ะแก้ทำไมไม่จบวะอย่างเงี้ยถ้าอยู่งี้แก้ไปแล้วจบไม่จบไม่รู้อยู่นี่แล้ว
ใช่จบจบ คิดว่ามันได้แค่นี้
ก็แก้ได้แค่นี้แต่อยู่ตรงนั้น
<laughs> อยู่ที่นี่มันได้แค่นี้
ก็แก้อย่างเงี้ย แต่มันมีให้แก้ได้อีก
อืม
เพราะเราอยู่ตรงนั้น
ค่ะ แล้วถ้าเกิด เรา สามารถอยู่กับมันโดยที่เราไม่มีอารมณ์อยู่ได้ถ้าส่วนใหญ่มันเข้ามามีปัญหา
ก็อยู่กับปัจจุบันไง ก็คือปัจจุบันนั่นเอง
ค่ะ
เฮ้ยปัจจุบันทำได้แค่นี้แหละ แต่ผลไม่ได้เกิดอีก 2-3 วิมันจะเกิดขึ้นมาก็เป็นไปตามกรรม ก็เราทำดีที่สุดแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
แค่นั้นเอง ตัวความเป็นปัจจุบันแหละจะเป็นตัวทดสอบเรา ถ้าเรามั่นคงในความเป็นปัจจุบัน หมายความว่าเรากำลังห่างไกลจากโลกธรรม โลกธรรมจะดึงเราเนี่ย ไปหาผลสำลิดเสมอ อย่างเคสของหมอสิงห์ตั้งใจให้มันสวยให้มันดี ได้บนความตั้งใจมั่นแล้ว แต่ไอ้ที่ลึกๆอะ เพื่อผลตอบแทนคนไข้ จะได้มีความสุข เห็นไหมมันจะมาตรงนั้น
เมื่อกี้ พอลองทำดูอะครับหลวงพ่อปรากฏว่า เห็นตำแหน่งของจิตแล้วครับว่าอยู่ตรงความจริงใจ พอหาตำแหน่งเจอก็ เข้าใจแล้ว
หายหมดแล้ว
เพราะว่าตอนแรกมันไปอยู่ตรงความตั้งใจ
ตั้งใจแล้วห
ครับ
วังซ่อนอยู่มันไม่รู้ตัว
มัน แต่พอจิตดูจิตแล้วเห็นตรงความจริงใจตรงเนี้ยมันก็เลยหาเจอพอตรงนี้มันก็เลยรู้ว่าอ๋อมันคนละอย่างกัน ที่ว่า
ใช่ใช้ความจริงใจก็ได้คือปัจจุบันก็ได้มันตรงสุดแล้ว
ครับ
ยังมีอะไรไหม
ของตัวเองไม่มีเลยค่ะ
นี่ก็
มันจะเป็นเคสเหมือนคล้ายๆของพี่นิดหน่อยค่ะ แต่ว่ามันจะต่อมานิดนึงก็คือสมมติว่าเราเจอปัญหาแล้วเราก็แก้แล้วในระดับ ที่เราแก้ได้ แต่ก็ จะไปเจอความคาดหวังของสมมติค่ะหม่าม้าอย่างเงี้ย หม่าม้าเขาจะบอกว่า เหมือนที่เราแก้อะมันยังไม่สุดมันยังไม่ดีที่สุด เหมือนกับเรา ไม่เต็มที่ เรายังไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเรายอมแพ้ง่ายเกินไป เขาใช้คำนี้ เราก็
ก็นั่นแหละสังขารทั้งหมดแล้ว <laughs> ใช่ไหมล่ะก็เราจะพูดถึงอยู่แค่ปัจจุบันน่ะเอาไปที่สุดก็วาดภาพไปเลยไปริ้วริ้วแล้ว เข้าใจไหม เราจะเอาธรรมหรือจะเอาโลก ถ้าเอาโลกก็ไปถึงที่สุด ถ้าเอาธรรมอยู่แค่ปัจจุบัน นี่แหละความต่างของโลกกับธรรม ใช่ไหมถ้าจะเอาโลกก็เอาดันให้ถึงที่สุด แล้วก็จินตนาการต่อไปเลยเป็นสังขารล้วนๆส่วนมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าเราวางมาถึงที่สุดแล้วแต่ตรงนั้นมันจะเกิดขึ้นก็ตามกรรมที่เราสร้างมา
ค่ะ ใช่
นั่นมันก็ย้อนมาหาธรรม
ใช่เพราะว่า ตอนนั้นก็คิดอย่างนี้เลยค่ะก็คิดว่า เออเราดีที่สุดละเท่านี้ถ้าเกิดว่ามันจะเกิดหรือมันจะไม่เกิดก็เป็นไปตามกรรมเลย
โอเคก็แค่นั้นแหละคือนี่คือตัวจริง นะส่วนไอ้ตัวที่ คาดว่าคิดว่าป้องกันอะไรเงี้ย มันเป็นไปตามกรรมหมดถ้ากรรมดีไม่ได้ส่งมา
ค่ะ
ไปไม่รอดหรอกสักราย
ซึ่งบางทีเราก็ ทุกข์ฟรี ทุกข์ฟรีเพราะเราก็เห็นเขาก็ทุกข์ฟรีเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
คุณทอมมีอะไรไหม
เมื่อกี้ฟังพี่หมอผมนึกถึงสองกิจกรรมประจำวันของผมที่ผม รู้สึกว่า มันเป็นธรรมชาติแล้วก็ สามารถจริงใจกับมันโดยที่ไม่ต้องแฝงความตั้งใจเหมือนกิจกรรมอื่นคือต่อยมวยตอนเช้ากับ เล่นดนตรีตอนค่ำๆอะครับ สองกิจกรรมนี้รู้สึกว่า เราผ่อนคลายปล่อยวางแล้วมันเป็นของมันเองแล้วเราไม่ได้คาดหวังผล เป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่า สบายสบายกับมันง่ายสุดแต่นอกจากนั้น ยังเป็นภารกิจที่ต้องทำกิจกรรมอื่นๆอื่นๆให้เหมือนสองอย่างนี้ครับอย่างอื่นก็จะเป็นขับรถเลี้ยงลูกทำงาน มันยังแฝงด้วยอะไรที่ยังไม่ได้บริสุทธิ์เท่าต่อยมวย กับเล่นกีตาร์ร้องเพลงครับ
ก็ทำทุกอย่างค่อยๆทำทีละเคสให้มันเหมือนกับที่เรามี ต้นแบบไว้เนี่ย
ครับ
ก็แค่นั้น
อย่างน้อยพอเห็นแสงไฟปลายอุโมงค์สองอย่างแล้วว่าเอ๊ะ
ใช่
เวลาเราต่อยมวยกับเล่นดนตรีมันไม่เหมือนกิจกรรมอื่น ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละ
มันอยู่กับปัจจุบันได้
ครับ
ก็เราก็เอาทุกอย่างเข้ามาหาปัจจุบัน แล้วเสร็จแล้วทุกอย่างในกิจกรรม ที่มันไม่เหมือนไอ้ตรงที่เรา ปรูฟไปแล้วเนี่ย เราก็มาหาดูซิว่ามัน error อะไร นะเท่าที่เราทำมาทั้งหมด เราจะเห็นว่ามัน error จากโลกธรรมทั้งนั้นเลย เข้าใจใช่ไหม
ครับ
โลกธรรมทั้งนั้น แล้วเมื่อโลกธรรมเกิดขึ้น มันก็อยู่ในหมวดที่ว่ามีโลกธรรมมีสังขารมีความคิด แล้วก็หลุดจากปัจจุบัน 3 พอยต์เนี่ยที่พาหลุดหมด ถ้าดึงกลับมาได้มันก็จะได้เหมือนกับโลกดนตรีหรือโลก ชกมวย
ก่อนต่อยมวยกับก่อนเล่นดนตรีนี่ ผมจับต้นชนปลายไม่ถูกผมรู้สึกว่าไม่ได้ทราบความ ละเอียดหรือลำดับหรือระยะอะไรของกิจกรรม ที่มันที่ อายตนะ ไปจับต้องไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพออยู่ดีๆมัน พอมีมวยกับดนตรีมันรู้สึกว่าเอ๊ะ อ๋อ พอจับทางแล้วเอาน่าจะประมาณอย่างนี้
อืม
ครับ อย่างน้อยก็พอได้โฟกัสแล้วพอได้เริ่มต้นฝึกครับ <laughs> พออ๋อมันน่าจะประมาณอย่างนี้ครับ
อืม
เพราะมวยกับดนตรีนี่มันไม่มีเรื่องของ ความคาดหวังหรือเวลาหรืออะไรแล้วมันก็ส่งผล แตกต่างจากอย่างอื่นมากครับ เหมือนเราได้ หลุดไปเป็น ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรดีแต่ว่าน่าจะประมาณอะไรที่เรา ฝึกกันอยู่ มันเหมือนมวยกับดนตรีมันเป็นกุศโลบายอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ ตั้งด้วยเงื่อนไขของกิจกรรมอื่นในชีวิตประจำวันครับอย่างอื่น เราอาจจะ ยังไม่หลุดพ้นจากความตั้งใจหรือความหรือการโฟกัสหรืออะไรครับยังคงมี ยังไม่ได้มีความ ผมสำหรับผมนะครับ มวยกับดนตรีมันเหมือนกับ เหมือนเดินจงกรมเหมือนเกี่ยวกับลมหายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าส่วนตัวครับ มันง่าย
เป็นการปลดปล่อย
ใช่ใช่ครับ ตั้งสมาธิได้ง่ายกว่าแล้ว รู้สึกว่ามันต่าง <laughs> ยังอธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับ แต่ก็มีเป้าหมายอยู่ว่าถ้ากิจกรรมอื่นๆในต่อไปเนี่ยเราจัดการมันได้เหมือนมวยกับดนตรีมันน่าจะเป็นอะไรที่
ก็ลองเอาตัวนี้เป็นครู
ครับ ครับ
และกิจกรรมอื่นที่มัน มีอะไรแอบแฝงก็เอาเข้ามา adjust กับไอ้ตัวที่เป็นต้นแบบนี้ มันก็จะเคลียร์ได้ แล้ว มันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้น ปลายอุโมงค์ก็จะสว่างขึ้น นะสว่างขึ้นจนกระทั่ง สว่างจ้าไปหมด เห็นไหมมันเกิดจากตรงนี้แหละ
ครับ
เกิดจากแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่เกิดขึ้นก่อนเป็นต้นเทียนขึ้นมาสักอันหนึ่ง แล้วเราก็เอาตรงนี้เป็นครู แล้วก็เทียบไปเรื่อยๆ มันก็ขยายกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยการพัฒนาจิตจะเป็นแบบนี้
อันนี้สำคัญมากเลยครับสำหรับผมเพราะผมไม่ทราบ เรื่องนี้มาก่อน เราอยู่ทางโลกเราเหมือนมุ่งมั่นพัฒนาทักษะนะครับแต่ว่าจริงๆ โจทย์ ก็คือพัฒนาจิตที่หลวงพ่อบอกอันนี้รู้สึกยินดีที่เหมือนกับว่า ได้ปรับองศาถูกว่าจากนี้ไปมัน เราโฟกัสตรงไหนแล้วเป้าหมายคืออะไรครับที่ผ่านมาในทางโลกก็คือ เหมือนที่พี่หมอบอกก็คือเราตั้งใจดีในสิ่งที่รับผิดชอบในแบบฝึกหัดนั้นๆนะแต่ว่าจริงๆมันมีอะไร
เออ
ที่ ที่เป็นที่ต้องฝึกฝนที่เป็นเป้าหมายเป็นโจทย์มากมากกว่านั้นที่พี่ๆได้รับทราบแล้วล่วงหน้ากันไปก่อนเนี่ยครับ <laughs> ขอบพระคุณ ทุกคนมากครับ
ถูกต้องแล้วมาถูกทางแล้วล่ะค่อยๆไปเรื่อยอย่างนี้แล้ว เพลงล่ะ มีอะไรไหม
ก็มัน งานที่เพลงทำอยู่มันเกี่ยวข้องกับ หลายหลายส่วน ของรัฐบาลที่นี้รัฐบาลที่เคยทำมาก่อนนี่ก็จะเข้าใจกันละ ว่าเออมันมีประโยชน์อะไรเงี้ย พอเข้าใจกันไป ก็เปลี่ยนคนใหม่มาละทีนี้ก็ยุ่งอีกก็
เออ
อาจจะให้การอนุมัติ ในการจัดงานอะไรเงี้ยยากขึ้นอีกแล้วก็ ประโยชน์สำหรับเขาคืออะไร ส่วนมากเขาจะเน้นว่าเขาได้อะไร เขาไม่ได้เน้นว่า ประเทศได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยุ่งตลอดแต่ก็ ไปเดินกับ เพื่อนๆที่พระธาตุหลวงตลอดก็ยังไม่แน่ใจว่าเวลาเราเดินแล้วคุยกันเนี่ยคือเหมือนหลวงพ่อให้เดินอย่างเงี้ยอันนี้ได้ไหมเจ้าค่ะ
ก็ที่เดินเพื่อถกข้อข้องใจของแต่ละคน
อืม
มันก็จะเป็นความรู้ขึ้นมาใหม่
อืม
แต่นี้พอเป็นความรู้ขึ้นมาแล้วเราถกไปสักทริปหนึ่ง7 วัน 10 วันแล้วควรจะสรุปสักที
อืม
เฮ้ยเราถกกันแล้วเราได้อะไรบ้าง เข้าใจไหม เราได้อะไรบ้างก็ได้ความรู้อะไรบ้าง
พอเพื่อนๆแนะนำบอกว่า ต้องเอาตังใส่ซองไปเลยอะไรเงี้ยต้องเข้าใจระบบตอนแรกเนี่ย จิตใจมันไม่ไปด้วยเลย <laughs> แต่ต่อมาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเขาคงมีเหตุผลที่ อยากได้อะไรเงี้ยก็ ลองทำดู ก็ฝืนใจหน่อยแต่ก็ โอ้มันน่าจะมีเหตุละ ก็ทดลองทำดูมันก็ดีขึ้นนะคะ
ก็คือมาจากทานนั่นเอง
อืม <laughs> อะไร
พอเราสละออกแล้วมันโล่งสบายเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะเข้าใจเพราะที่ทำไปเราไม่ได้เดือดร้อน
อืม อืม
แค่นั้นเอง
ทานไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
ใช่ เพนมีอะไรไหมเพน
ไม่ค่ะ
ยังไม่ออกความเห็นเลยนะทริปนี้ <laughs> อ๋อมีอะไรไหม
ไม่เหมือนกัน
คุณปิ๊กอะ
ก็ไม่มีครับ
คุณน้องมีอะไรไหม นะตกลงข้อธรรมวันนี้ก็คือเราจะสรุปว่า ความเป็นปัจจุบันอยู่ที่ปัจจุบัน ปัจจุบันจริงๆ แต่มันหลุดจากปัจจุบันที่เราไม่รู้ตัวเพราะเราเกิด คาดหวัง โดยไม่รู้ว่าเราคาดหวัง นะ เราไม่รู้ว่าคาดหวัง และตัวดูดให้เราไปคาดหวัง ก็คือโลกธรรม ก็คือสังขาร
อ๋อเข้าใจแล้วครับหลวงพ่อ คือ เมื่อกี้พอลอง ทำดูอะครับ พอเราทำงานด้วยความจริงใจอะ มันเป็นทำงานด้วยมรรคโดยอัตโนมัติแต่ถ้าทำงานด้วยความตั้งใจอะเป็นการทำงานด้วยขันธ์ ทีเนี้ยพอหลวงพ่อบอกว่าตัวโลกธรรมอะครับคือถ้าเราทำงานด้วยความจริงใจอะมันจะตัดโลกธรรมอัตโนมัติเลย แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เป็นตั้งใจคือใช้ขันธ์เนี่ยมันจะมีโลกธรรมเจืออยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวใช่
เข้าใจครับก็เลยตอนนี้อยู่ตรงจริงใจ พอทำด้วยความจริงใจปุ๊บอะมันเลยเป็นเหมือน มรรคในมรรคก็คือเป็นมรรคอัตโนมัติตรงนี้ครับ เพราะเมื่อก่อนพอเราไปจับมรรคโดยที่ไม่ได้เอาไม่เริ่มจากจริงใจอะมันจะกลายเป็นมรรคปลอม แต่ว่าพอเราเริ่มจากจริงใจมันมรรคโดยอัตโนมัติมันเลยเกิดเอง ครับ
เอานะข้อธรรมวันนี้สั้นๆเอางี้ก่อน